สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต เราไม่ได้พบกันเมื่อวานนี้นะครับและวันนี้ก็เป็นสองวันควบคู่กันไป พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าในแต่ละวัน ก็มีความสำคัญสำหรับ ชีวิตคริสตชน รวมทั้งตัวผมเองด้วยและพี่น้องทุกท่านด้วย การหล่อเลี้ยงชีวิตโดยอาศัย พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็น ขุมพลังอันมหาศาล ที่จะสามารถทำให้บุคคล ได้ออกไปเผชิญกับโลก กว้างซึ่งมีทั้งปัญหาและอุปสรรค มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดี มีทั้งบุคคลที่ดีและบุคคลที่ไม่ดี ควบคู่กันไป มากมาย แต่โดยอาศัยพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ เป็น พละกำลัง ให้กับบุคคลได้ เดินทางต่อไป จนถึงปลายทางของชีวิตของแต่ละคนใน พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า จากเมื่อวานนี้นะครับในวันอาทิตย์ เป็นบทอ่านแรกเป็นของประกาศกโยนา ในบทที่ โยนาในบทที่สามนะครับข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีความรัก ความห่วงใยต่อประชากรชาวเมืองนีนาเว องค์ทรงใช้โยนาไป ประกาศความรักของพระองค์ ไปประกาศข้อปฏิบัติที่พระองค์ได้ทรง ต้องการให้ประชากรชาวเมืองนีนาเวได้กระทำ ตั้งแต่กษัตริย์ลงมาจนถึงคนที่เล็กที่สุด และที่สุดแล้ว ด้วย ความเชื่อ ที่ เขาเหล่านั้นมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาจึงกลับใจ นุ่งห่มผ้ากระสอบ สำนึกผิดในสิ่งที่ตนเองได้กระทำ ตนเองได้ ละเลยต่อเพื่อนพี่น้อง ท้ายที่สุดแล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรง มีพระเมตตาต่อประชากรชาวเมืองนีนาเว ไม่ทำลายเมืองนี้ นี่คือความรักความเมตตาความห่วงใยที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีต่อ ประชากรชาวเมืองนีนาเว ล่วงเลยมาถึงเราทุกคนเช่นเดียวกัน ความเชื่อและการกลับใจ จึงเป็นคุณธรรมที่ ติดตัวคริสตชนทุกคนอยู่ตลอดเวลา ฟังพระวาจาและเชื่อไตร่ตรอง ยินดีเต็มใจที่จะปฏิบัติ ก็ไปสู่เรื่องของการกลับใจ ขอโทษองค์พระผู้เป็นเจ้า ลูกจะไม่ผิดไม่พลาดไม่หลงทางเดินไปจากทางของพระองค์อีกแล้ว ความรักและความห่วงใยขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขุมพลังที่พระองค์ได้ทรงมอบให้กับบุคคลที่เชื่อและกลับใจ จึงเป็นขุมพลังที่ไม่มีวันหมดมีแต่จะเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น ด้วยความรักความห่วงใยและด้วยความเมตตา และบุคคลก็จะได้รับขุมพลังแห่งความรัก ความห่วงใยความเมตตานี้ไปมอบให้กับผู้อื่นได้อีก นะครับ ส่วนใน บทอ่านต่อมานะครับ เป็นจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่งในบทที่เจ็ด ข้อยี่สิบเก้าถึงข้อสามสิบเอ็ดนะครับ ก็นักบุญเปาโลได้ ต้องการให้ชาวเมืองโครินธ์ได้เรียนรู้ว่า เวลาของชีวิต เวลาในโลกนี้ของแต่ละคน เวลาของชีวิตของแต่ละคนนี้ สั้นนัก ไม่มีใครที่จะ หยิบจับเวลาหรือว่าดึงเวลาให้ยาวไปกว่านี้ได้ เวลาเดินไปปกติ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มิมีสิ่งใดที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองเลย ไม่มีเลย เพราะว่าเมื่อตนเองตายไป ทรัพย์สมบัติหรือว่าสามีภรรยาลูกก็ใช้ชีวิต เป็นปกติ เดี๋ยวเขาก็ลืม บุคคลที่ได้พรากไปแล้ว ดังนั้นทำอย่างไร จะได้ใช้เวลาที่สั้นเหลือเกินที่ไม่สามารถหยิบจับได้ เดี๋ยวก็ผ่านไปแล้ว ให้เกิดประโยชน์กับตนเองและผู้อื่นมากที่สุด นั่นก็คือเหมือนกับที่นักบุญหลุยส์มารีกิยองเดอมองฟอร์ต ท่านได้เขียนไว้เลยว่า มีแต่เพียงองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น เพียงพอแล้วสำหรับชีวิตของท่าน ผมก็ขอนำเสนอให้กับเราทุกคนมีเพียงองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น เพียงพอแล้ว ไม่ว่าจะเผชิญกับปัญหาหรืออุปสรรคใด ระลึกถึงพระองค์ สวดภาวนาขอพระเมตตาจากพระองค์ ขุมพลังจากพระองค์จะส่งตรงมาถึงกับทุกๆท่าน ปัญหาและอุปสรรคก็จะผ่านพ้นไปอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ขอโทษครับ เมื่อวานนี้ในพระวสารของนักบุญมาระโกในบทที่หนึ่ง ข้อสิบสี่ถึงข้อยี่สิบนะครับ ความมั่นคงในชีวิต โดยไม่ต้อง พะวงถึงสิ่งใด นั่นก็คือการกลับใจและเชื่อฟัง ข่าวดีขององค์พระเยซูเจ้า ไม่ต้องไปพะวงถึงเวลา เวลาจะมาถึงตนเองเมื่อไหร่จะต้องตายไป ทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันนี้ที่มีแต่ความเชื่อ และนำข่าวดีที่ตนเองได้รับในแต่ละวัน ขององค์พระเยซูเจ้าไปปฏิบัติในชีวิต พอทำได้เต็มสิบ ขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานพระพรประทานขุมพลังให้ลูกได้ทำได้เต็มสิบ ถ้าลูกยังขาดตกบกพร่องไป ทำได้แค่สองแค่สามหรือบางทีเกิดปัญหารุนแรง เขาพูดไม่ดีพูดไม่มีปัญหา ลูกติดลบกราบแทบพระบาทพระองค์ขอโทษพระองค์ ในค่ำคืนก่อนที่จะนอนหลับพักผ่อน ให้ลูกได้มี พลังจากพระองค์ใหม่ในวันต่อไป นี่คือชีวิตแห่งความเชื่อและการกลับใจอยู่ตลอดเวลา และที่สุดแล้ว ต้องติดตามเสียงเรียกขององค์พระเยซูเจ้า ไปตลอดชีวิตของตนเอง ศิษย์ ทั้งสิบสองคน ได้เป็นอัครสาวกสี่คนแรก ที่องค์พระเยซูเจ้าทรงเรียกให้ตามพระองค์ไป เขาไม่ได้ลังเลสงสัยไม่มีข้อแม้ใดๆติดตามองค์พระเยซูเจ้าไปในทันที ทั้งเปโตรอันดรูยากอบและยอห์น สี่คนแรกตาม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขุมพลังอยู่ที่องค์พระเยซูเจ้าแล้ว พระองค์ทรงขุมพลังแห่งความรักความเมตตาให้กับศิษย์ทั้งสี่คนแล้ว นำ ความรักและความเมตตานี้ ไปช่วยเหลือผู้อื่น เป็นแขนเป็นขาให้กับองค์พระเยซูเจ้า สำหรับวันนี้นะครับ เรายังระลึกถึงนักบุญวินเซนต์ สังฆานุกรและมรณสักขีนะครับ ท่านมีความเชื่อที่มั่นคง มีความวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ยืนหยัดมั่นคงในความซื่อสัตย์ต่อความเชื่อของตนเองยอมตายอย่างทุกข์ทรมาน เป็น ขุมพลัง เป็นการตกผลึกของนักบุญวินเซนต์ที่รู้ว่า ขุมพลังแท้ที่จริงความสุขที่แท้จริง นั่นก็คือเพียงองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นเพียงพอแล้วเหมือนกับนักบุญลุยส์มารีกิยองเดอมองฟอร์ต นะครับวันนี้หนังสือซามูเอลฉบับที่สองในบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะครับ ดาวิดได้รับการเจิมจาก ซามูเอล นะครับให้เป็นกษัตริย์ปกครองชาวอิสราเอล กษัตริย์ดาวิดมีขุมพลังอำนาจ โดยองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงเป็นขุมพลังสำหรับชีวิตคริสตชนทุกคนนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนในนักบุญมาระโกในวันนี้นะครับเป็นบทที่สาม ข้อยี่สิบสองถึงข้อสามสิบนะครับ คำพูดหรือ แรงเสียดทางเสียดทานต่างๆที่องค์พระเยซูเจ้า ทรงพบจากบรรดาธรรมจารย์และผู้ที่ไม่เชื่อในพระองค์ กล่าวหาว่าองค์พระเยซูเจ้าทรงกระทำโดยอำนาจของเบเอลเซบู เป็นหัวหน้าของปีศาจ องค์พระเยซูเจ้าไม่ได้ คำนึงไม่ได้หวั่นไหว ไม่ได้เก็บมาคิดถึงสิ่งที่ธรรมาจารย์ฟาริสี และนักกฎหมาย กล่าวหาองค์พระเยซูเจ้าพระองค์เข้าใจเป้าหมายของชีวิตของพระองค์ พระองค์รู้ว่าพระองค์กำลังทำอะไรและทำเพื่อใครคริสตชนคือผู้ที่รู้ว่าตนเองคือใครกำลังทำอะไรทำเพื่อใคร เสียงที่ กล่าวหาเสียงที่เยาะเย้ยเสียงที่ถากถาง ไม่สามารถ ทำอะไรได้คริสตชน ที่เรียนรู้ถึงว่าตนเองคือใครตนเองมาจากไหนและตนเองกำลังทำอะไรเหมือนกับองค์พระเยซูเจ้าที่องค์พระเยซูเจ้าทรงรู้ว่าพระองค์คือ พระบุตรสุดที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาในโลกนี้เพื่อที่จะตามหาคนบาป คนไม่สบายดี ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านแล้วเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ